ต้นอะไรไม่รู้ อยู่บนยอดเขา ค่อนข้างสูงครับ กิ้งกือยักษ์ ใหญ่มาก มุมหนึ่งของป่าเห็ด มันเหมือนถงหญ้าสวรรณาพิเศษสักอย่างนะครับ อันนี้คือเสน่ห์ในการหาเห็ดกับแบบนี้นะครับ ได้ชื่นชมธรรมชาติ เทิงวุ้นเป็นภูเขานะครับ ตอนนี้เฮาย่างขึ้นมาเกือบหอดยอดเขาแล้ว อันนี้คือต้นมะสีดาป่า หรือว่าฝรั่งโคกนะครับ มะสีดา ผลมันคล้ายๆมะสีดานี่แหละนะครับ เป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ สวยงาม สลับกับทุ่ง ทุ่งหญ้าสวรรณา <laughs> จักมาหาเห็ดรัวมาไอ้เผลอมีจักไป อ่า ต้นมะขามป้อมมะพร้าวโคก อันนี้คือมะพร้าวโคก เนี่ย ต้นมะพร้าวโคกครับ อันนี้คือต้นมะขามป้อม ฝรั่งป่า ต้นมะเมา ได้รสชาติ ส้มๆ เปรี้ยวๆ อือหือ ส้ม ส้ม กินมะเมาป่าหรือว่ามะส้มชื้น ก็มาเจอดงเห็ด นี่ มันเป็นเห็ดผีตะกอละงกหรือละงาก เอ้า ลุ้น
น่ากันหาเลาะแถวนี้เด้อ
อืม สรุปแล้วผู้เชี่ยวชาญว่ามันเป็นเห็ดละงากครับ กินมีได้เด้อ เห็ดนี้เด้อ ระวังเด้อ เบิ่งตีนมันครับ ลักษณะตีนมันเป็นลายลาย
มีเยอะพี่
ลายลายมันมีเยื่อหุ้มครับ มันมีเยื่อหุ้มออกมานี่ มันคือเห็ดละงาก กินไม่ได้ครับผม สังเกตต้นไม้เด้อพี่น้อง อันนี้คืออยู่บนที่สูง สังเกตว่าต้นไม้มันต่ำนะครับ ต้นไม้มีสูง ต้นไม้จิกนะครับ ถ้าอยู่ต่ำนี่ต้นไม้มันสูง ถ้าอยู่สูงต้นไม้มันละต่ำ แล้วรูปรูปร่างของรูปทรงของต้นไม้ก็ละแปลกๆนะครับ มันละโค้งๆงอๆ รูปทรงแปลกๆ เอ้า พอได้แห้ง
ขวัญเอ้ยขวัญมา
พอได้แห้งขวัญมา เท่าละ ทางนี้บ้างทาง โอ้ย อยู่เทิงภู บนที่สูงครับเนี่ยบนที่สูง แล้วเป็นลาน ลานกว้างนะครับ เหมาะที่จะมากางเต็นท์แคมปิ้งขนาด ถ้ามียานนะ